แต่เราไม่มีสติในการสร้างให้สร้างมัวอยากพูดอะไรอยากคิดอะไรก็ไหลไปตามสถานการณ์ คนที่เขาจงใจสร้างมันคือสติ มีสติในการจงใจสร้าง สร้างขึ้นมาว่า ฉันจะเอานี้ นึกออกไหมคะจงใจสร้างจงใจเลือกว่าฉันจะเลือกอันนี้ฉันจะเสกสร้างเนรมิตชีวิตฉันคืออันนี้ โฟกัสสิ่งนี้ นี่คือ key เพราะจักรวาลเนี่ย มีหน้าที่นำจ่ายและสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือกระจกสะท้อนพลังงาน อยากได้สิ่งดีๆแต่ข้างในมันเป็นลบ เขามีหน้าที่เขาไม่มีทางเลือกเลย ก็เธอส่งพลังงานลบมาให้ฉันอะ แล้วฉันจะให้จ่ายมาเป็นพลังงานบวกได้ไหมไม่ได้ เหตุการณ์ตรงหน้าก็ต้องเป็นลบตามที่เธอส่งมา คุณต้องเปลี่ยนพลังงานเป็นบวก ส่งออกไปใหม่ ข้างหน้าจึงจะเป็นสถานการณ์เป็นบวก เหมือนคุณส่องกระจก คุณส่องกระจกแล้วคุณยิ้มใช่ไหม